โอเคขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องสนุกนิกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Roblox แบบ Demon Soul Simulator นะครับทุกคนอู้เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม อยู่ดีๆกิยูแปลงละแปลงร่างเป็นอาคาสาทุกคน เมื่อกี้นะครับโอ้โห อิโนสุเกะมีผีเสื้อด้วย มาทุกคน ภารกิจของวันนี้ก็คือต้องสุ่มให้ได้ทันจิโร่ปานตะวันนะทุกคนนะ ภารกิจของวันนี้นะ แล้วก็
ผมขึ้นภาพไปดูแล้วนะครับ อยู่หน้าหน้าคลิปนะครับทันจิโร่ปานตะวันนะครับ
ผมก็ จะมาหมุนวงล้อนะครับ ในวงล้อนี่มันก็จะมีทันจิโร่ปานตะวันนะนะแต่ว่า เออเรียกว่าผมไม่ได้นะครับดวงเกลือนะทุกคนนะ โอเค ครั้งนี้เราก็จะมาฟาร์มอสูรกันนะครับ ใช่ ยาโอเค เฮ้ยคนเล่นโงคุใส่เสื้อทันจิโร่ด้วยนะครับทุกคน เล่นโงคุใส่เสื้อทันจิโร่ โอเคครับทุกคนนะอ้าวอิโนสุเกะมาเนี่ย วันนี้เราก็คือแบบ เรียกว่าจะมา สุ่มทันจิโร่ปานตะวันนะครับ ดูซิว่าจะนะ
โอเคครับทุกคน
ตอนนี้ผมมานั่งภาคนะครับ นะ ถ้าใครตอนนี้ผมมานั่งภาค อันนี้คือภาคนะครับทุกคนผมมานั่งภาคนะ ไม่ต้องแปลกใจเลยทุกคนว่าทำไมผมมาตรงนี้ ผมจะมาหาเสื้อตัวใหม่นะครับแบบ แต่ว่า ผมจะมาหาเสื้อตัวใหม่ แต่ทางที่ไปก็คือขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ เดินตามผมมานะ แต่ว่า ผมก็หาไม่เจอครับทุกคน เพราะว่ามันต้องเลเวลยี่สิบนะ ถึงจะผ่านไปได้นะครับทุกคนอ้าว ไม่ต้องตกใจแล้วนะมันนะขาวโฆษณานะครับ มา เข้าไปใหม่ นี่เข้ามา โอเค ผมก็จะมาตรงนี้แหละทุกคนนะ อ่า ตรงนี้แหละ ครับ ผมก็จะคิดว่าจะไปได้ ผมก็เดินต่อไปนะครับ แต่ปรากฏคือต้องเลเวลยี่สิบก่อนถึงจะผ่านไปได้นะทุกคนนะ หรือว่าด่านต่อไปนั่นเองถึงจะผ่านไปได้ แต่ผมจะไม่บอกนะครับว่าเสื้อตัวนั้นเนี่ยคือเสื้ออะไร รอติดตามชมดูนะครับทุกคนนะ ถ้าสมมติว่าคนมาเล่นใหม่นะ หรือว่าใครยังไม่รู้นะครับ โอเค ผมก็จะ ตอนนี้ผมก็จะเดินกลับนะทุกคน ผมก็เดินกลับไป ไป มาฟาร์มมาศูนย์ต่อ ตอนนี้ก็ กะว่าจะใช้ อันอยากใช้ท่าไม้ตายแหละทุกคน แต่ว่า น่าจะใช้ได้แล้วแหละ เพราะว่าตอนจบคลิปผมผมบอกแล้วนะว่าผมมานั่งภาคนะครับทุกคนนะ แล้วผมก็ได้ทันจิโร่ปานวาลีมาด้วยมั้งนะครับทุกคน เพราะก็จำไม่ได้ อสูรตัวนี้คืออสูรอะไรทุกคน โลกุโระเหรอ รออรอ ผมว่ามันน่าจะชื่อโลกุโระหรือเปล่าทุกคนนะ แต่ชื่อมันเขียนว่าลอกุโระอะ อสูร ใต้มุดสองข้างแรมสองมั้งครับทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็ฟันมันด้วยกระบวนท่านะครับ ฟันไปฟันไป ฟันไปฟันไปฟัน damage ก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วกดฟันรัวๆนะครับทุกคนนะ แล้วตอนนี้ก็จะ ใช้ท่าสายน้ำตกแล้วนะครับทุกคน ผมว่า ตอนนี้ก็กำลังฆ่าโลกุโระ นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกทุกคนผมว่านั่งพากเลย ฟันไปฟันไป เออ ผมจะสำหรับใครยังไม่รู้นะครับว่าประตูเข้าไปมุประตูเข้าไปหามูซันเนี่ย คือมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ เป็นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับประตูเข้าไปหามูซันนะ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ฟันไป แค่เราเดินเข้านะครับ ประตูมูซันก็จะไปนะครับ ก็จะไปหามูซันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ ทำการฟันไป ฟันไป ฟันไป อ่า โอเค ผม แล้วตอนนี้ผมมาตี ผมแนะนำนะครับสำหรับใครมาเล่นใหม่นะ มาตีตัวพวกใต้มุดสองเนี่ย เอ้ย ตัวตีข้างแรมนะครับสำหรับคนเพิ่งมาเล่นใหม่นะ มันจะได้ตังค์เยอะกว่าตัว ที่เขามาบอกเรานะครับ จะได้ตัวถึงมันจะนานก็จริงแต่ได้ตังค์เยอะนะครับ ได้ไฟวิญญาณเยอะ ผมพูดผิดครับ โอเค อันนี้ก็ ฟันมันด้วยกระบวนท่านะครับทุกคนนะ โอเค ฟันไป ฟันไป ฟัน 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 <laughs> ตายแล้วทุกคน มา ตอนนี้ผมก็จะทำการเดินไปสุ่มนะครับ ดูซิว่าจะได้หรือเปล่า ดูกันนะครับ เนี่ยตีพวกคามานูเอะ อย่างเงี้ย พวกลุยอย่างเงี้ยก็มันก็พอได้ตังค์อยู่นะทุกคน ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องไปตีพวกซูซามารุหรือยาฮาบะนะครับทุกคนนะ มันได้ตังค์ช้านะครับทุกคนนะ ถึงมันจะใช้เวลา ถึงพวกลุยพวก โลกุโรมันจะใช้เวลานานแต่ได้ตังค์เยอะครับ ผมแนะนำนะอันนี้แค่แนะนำแต่ถ้าใครอยาก ตีก็แล้วแต่ทุกคนนะเฮ้ยคุณเลนโงคุไปแล้วโอเค ตอนนี้ผมก็ กดผิดนะ <laughs> เรียกว่ากดผิดได้เลยทุกคน ผมเพราะตอนเพราะมานั่งภาคอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าผมจะว่าตอนนั้นผมพูดอะไรไปบ้าง นะครับนะ มา ตอนนี้ผมก็ กำลังเดินไปสุ่ม ก็ติดต้นไม้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ไปละ ถามว่าไงคุณเรนโงคุ <laughs> ผมทักทายทุกรอบเลยทุกคน เฮ้ยทุกคน เรนโงคุกับอาคาสะอยู่ด้วยกันเห็นไหม มีทันจิโร่ด้วยนะครับทุกคนนะเห็นไหมบนที่สุ่มนะ นี่อันนี้ก็คือทันจิโร่ปานตะวันนะผมให้ดูภาพก่อนนะครับ ก็คือเป็นอย่างนี้เลยนะครับ โอเคตอนนี้ก็กำลังจะเดินขึ้นไปนะครับทุกคน กำลังมาสุ่มแล้ว กด แล้วตอนนี้ผมก็จะทำการจะกดนะครับกด E แล้วนะ โอเคกด E แล้วนะครับครั้งนี้โอ้ตัวแรกได้ลุยมานะครับทุกคนนะ ตัวต่อไปอิโนสุเกะเลเวลสี่แล้วทุกคนเลเวลสี่แล้วนะ เซนิสึเลเวลสองแล้วนะครับทุกคน นะตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรอิโนสุเกะนะครับเลเวลห้าเลยนะครับทุกคนนะ ชิโนบุก็เลเวลห้านะครับทุกคน อิโนสุเกะเลเวลกับเพิ่มแล้วนะครับทุกคน สี่ร้อย เอ็กซ์ พี นะ โอ้ยาคาบะครับทุกคนนะตัวใหม่นะครับ ความจริงก็เป็นระดับ common เลยทุกคน อิโนสุเกะเลเวลหกแล้ว เลเวลหกแล้วเหมือนกัน อิโนสุเกะเลเวลเจ็ดแล้วทุกคน มาเยอะมาก ยาคาบะเลเวลสองแล้วนะครับ อิโนสุเกะเลเวลเจ็ดแล้ว เอะเอ้ย เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นนะครับ ยาคาบะเลเวลสามแล้วนะครับ ทันจิโร่เลเวลสี่แล้วนะครับ เอ้ยนี่ไงทุกคนได้แล้ว ทันจิโร่ปานตะวันนะทุกคนนะ โอเคทันจิโร่ก็เลเวลห้าแล้วนะครับ อิโนสุเกะก็เลเวลแปดแล้วนะทุกคนนะ โอเคทุกคน ผมก็จะมาโชว์ skill ให้ดูนะครับทันจิโร่ปานตะวันนะ โห damage สองร้อยสี่สิบไปทุกคนแรงมาก ทันจิโร่ damage สองร้อยเองนะครับ ต่อไปนี้ผมจะใช้ทันจิโร่ปานตะวันแล้วทุกคนจะไม่ใช้ทันจิโร่ปานตะวาลีแล้ว แต่ทันจิโร่ปานตะวันเลเวลหนึ่งเองนะครับ เพราะว่าเพิ่งได้ โอเค skill แรกก็คือเหมือนปลาวาลีเลยนะครับทุกคน เหมือน ก็คือใช้ท่า ฟันอย่างนี้นะครับทุกคนนี่ เหมือนปลาวาลีนะ โอเคก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับทุกคน มาลิโอเคเราจะจบคลิปแล้ว ยืนข้างโคเรนโงคุดีกว่าครับทุกคนนะ โอเคโคเรนโงคุ โอ้โคเรนโงคุเนี่ย มีแมวด้วยนะครับเก่งมากโอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย